มึงอย่าลบหลู่กู เดี๋ยวมึงเจอ
มานะฟิล์ม แอคชั่น
อุ้ยขนลุกว่ะ
อ๋อ คุณหมอมีลูกค้าเหรอ เออเดี๋ยวรอก็ได้
โดนอะไรมาล่ะ
อยากได้ลูกชายครับ ตอนนี้ยังไม่มีลูกเลยครับ
กับเมียเนี่ย ทะเลาะกันบ่อยใช่ไหม
แม่หมอรู้ได้ยังไงครับ
ฮึ ข้ารู้ ข้าเห็นใช่ไหมทองกึง มา เดี๋ยวข้าจะสะเดาะเคราะห์ให้ อย่างเองอ่ะ มันต้องใช้ไข่ ล้างของเองน่ะมีของโดนของเข้าให้แล้ว
แล้วผมต้องทำยังไงครับแม่หมอ
รู้สึกดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเลยครับแม่หมอ สงสัยผมก็ต้องโดนของจริงๆอะครับ เราต้องทำไงต่อไปอะครับแม่หมอ
ต่อไปเนี่ย ต้องเป็นพิธี เอาไข่ ปลุกเสกมาล้างของ
ไข่ปลุกเสก มันจะช่วยได้จริงๆเหรอครับแม่หมอ
มึงอย่าลบหลู่กู เดี๋ยวมึงเจอ ไข่ปลุกเสกกู
อะไรครับแม่หมอ
อันนี้คือของดำ ที่มึงโดน
แล้วต้องทำยังไงให้มันดีขึ้นนะครับ
ก็เอาไข่เนี่ย เข้าปากเอง มันจะช่วยล้างของ ออกจากตัวเอง
เอาเลยครับแม่หมอ ผมอยากรวย ผมอยากได้ลูกชาย ผมอยากมีงานสักทีครับแม่หมอ เอาเลยครับแม่หมอ
โอ้มันสุกุนนี่มีกันนะ กูจะนั่นจะมี <laughs> ไม่แตกเอาใหม่ อ่ะ มาแล้ว ไข่แดงนี่แหละ มันจะช่วยล้างของให้เอง
ไข่แดง
อาปาก มือที่ผ่านน้ำมนต์ จะทำให้มึง ถูกหวย <laughs> ถูกหวย คม อืมถูกหวย มีงานทำได้ลูกชาย เมียรักเมียหลง เป็นไง ตอนนี้ เอ็งรู้สึกยังไงบ้าง
ข่าว รู้สึกดีครับแม่หมอ ฮัลโหลครับ เรียกสัมภาษณ์งาน ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากนะครับ แม่หมอครับขอบคุณมากนะครับแม่หมอ
<laughs>
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลย
โชคดี ฮ่าฮ่า
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
<laughs> ไอ้หนู เอ็งขยับเข้ามา มันนั่งหน้าแม่หมอนี่ ขยับเข้ามา อืม เอ็งมีเรื่องทุกข์ มีเรื่องร้อนใจถึงมาที่นี่
ใช่ค่ะแม่หมอ คือว่า
หยุด ไม่ต้องพูด เอ็ง ทะเลาะกับเจ้านาย ทะเลาะกับผัว เอามือมาดูสิ มึงกำลังจะตกงาน
แม่หมอรู้ได้ยังไงคะ หนูหนูต้องทำยังไงบ้างคะ
ทุกปัญหา มีทางแก้
จริงเหรอคะ
หนึ่งแสน
ฮะ
หนึ่งแสนแลกกับสิบล้าน
สิบล้านเหรอคะแม่หมอ อ๋องั้นเอาเลยค่ะหนูหนูหนูอ๋อหนูมาพอดี
<laughs>
เฮ้ยสิบล้านค่ะ
เลือกไพ่มา สามใบ มันเป็นวิธีที่จะทำให้เอ็งได้เงินสิบล้าน ทางแก้ มันง่ายนิดเดียวอีหนู
ยังไงคะแม่หมอ
ไพ่บอกว่าเอ็งเป็นคนพูดตรง พูดแรง มีคนไปลงของไว้ที่ปาก ต้องถอนของออก
ถอนเลย ไข่ หนูต้องกินไข่เหรอคะแม่หมอ
ไม่ใช้
อ๋อ
ถือเฉยๆ
อืม
วิธีแก้ คือต้องใช้น้ำตาลปลุกเสก ให้ปากหวาน
เอาเลยค่ะแม่หมอหนูพร้อมแล้วค่ะ หนูพร้อมรับเงินสิบล้าน
ว่าไงนะทองกึ่ง มาที่สุ ในปากเองอะเป็นชิสุ ยื่นปากมา ยื่นมา น้ำตาล ที่ผ่านเทียนปลุกเสก จะทำให้เองปากหวาน พูดกับใครก็ฟังลื่นหู น้ำตาลทรายนี่แหละที่จะล้างของให้เอง ไม่ออก ไม่ต้องใช้ เทียนดำยังไม่เป็นใจให้เอง คงโดนของมามาก มา เอาหน้ามา ใครเห็นใครคุยด้วย เขาก็ชอบ เขาก็รัก เขาก็หลง เอ็งรอดูได้เลย กลับไป กลับไปตอนนี้
มาแล้วค่ะแม่หมอ กลับเลยค่ะกลับ กลับ กลับค่ะ
ผัวรักผัวหลงแน่นอน <laughs>
เจ๊
แหละ
เมื่อกี้เขาให้กี่บาทอะ
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
อืม
ทำไมคนเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันหลอกง่ายเนาะ
ก็สมัยนี้เศรษฐกิจไม่ดีที่พึ่งทางใจมาต้องเยอะ
ฉลาดนะเราเนี่ย
แน่นอนไป ต่อไป เดี๋ยวอีหนูนั่นมันจะต้องมากลับกลับมาอีก
มันไม่มาแล้วเหรอเจ๊รีบเก็บของเถอะเจ๊
เออเออเออ เงินนี่ค่อยแบ่งนะเจ๊เอาไปซื้ออายไลเนอร์ตัวเองก่อน
เออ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 ไปไปไป
อายไลเนอร์อะไรวะ
จบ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 
ตาลหวานชิบหาย เจอมันเลย
ว้าย
เจอมันเลย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปเลย
ถ่ายทำไม
ถ่ายคลิปเลย
เอาตังคืนมา
อย่าถ่ายอย่าถ่าย
ตังคืนมาไม่คืนไม่คืนเอาคืนไปเอาคืนมา
ไปหนีหนี
วิ่ง
เอาคืนมา
โทรแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจเลย โอ้ตำรวจไม่รับ เหมือนดีว่ากู
อีมา ไม่สนเลยไม่สนเลย